สวัสดีครับ พบกับผมบอลบอลสูงต่ำพารวยเช่นเคยนะครับ ก็ยังไงขอฝากติดตามช่อง YouTube เว็บไซต์ Thscore ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมาสรุปผลคลิปเมื่อวานก่อนนะครับ ก็ ให้สูงไปที่คิมิเซนเต้นะครับ ก็จบที่ ศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็เสียเต็มไปนะครับ ก็ยิงนาทีตั้งแต่ที่สี่นะครับ แต่ว่า ดูนะครับการยิง ทั้งคู่นะครับ ก็รวมๆกันก็ สี่สิบห้า ครั้งนะครับ ถือว่าเป็นบอลบุก บุกแบบว่าบุกเยอะมากครับ แต่ว่าจบสกอร์ไม่ได้นะครับ ก็ต้องเสียเต็มไปนะครับ ผมก็ไม่อยากเชื่อเหมือนกันนะครับ ผมนั่งดูเมื่อคืน เมื่อคืนก็ลงโอเลโบกับอันบอกไปก็กินเต็มไปนะครับ เพื่อนๆที่ ยังไม่ได้ติดตามผมช่องทางเว็บไซต์ Thscore นะครับ ก็ฝากเข้าไปติดตามด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะไปวิเคราะห์คู่กิจกรรมนะครับ เป็นคู่คาราบาวครับนะครับ ระหว่างอาร์เซนอลพบ ลีดยูไนเต็ดนะครับ เรทราคาเริ่มต้นเปิดมาที่อาร์เซนอลต่อครึ่งลูกนะครับ เป็นราคาไหลสามจังหวะนะครับ ครึ่งลูก ครึ่งครบลูก ตอนนี้ไหลไปถึงลูกครับผม ก็ วันนี้นะครับอาร์เซนอลมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวจริงทั้งหมดนะครับอาร์เซนอลวันนี้ เพราะว่าเขาไม่มีอะไร แบบว่าไม่ได้ไป แข่งยุโรปไม่ได้ไปแข่งที่ไหนครับ บอลถ้วยนี้ก็ต้องเน้นนะครับ ถึงแม้จะเป็นถ้วยเล็กแต่เขาก็ต้องเน้นนะครับ แถมผลงานเขาค่อนข้างดีนะครับ ส่วนลีดนะครับ ผลงานก็ อยู่กลางๆครับ วันนี้ เราจะไปดูกันนะครับ ก็สถิติที่พบกันมานัดล่าสุดอาร์เซนอลชนะลีดไป สี่สอง นะครับ น่าจะเป็น ต้นจบฤดูกาลนะครับ ปีที่แล้ว อันนี้ก็ตัดไปนะครับ มาดูผลงานนัดล่าสุดนะครับของอาร์เซนอลนะครับ กดแอสตันวิลล่าไป สามหนึ่ง นะครับ เสมอคริสตัลพาเลซ สองสอง นะครับ ผลงานก็ กลับมาคงที่นะครับ มิเกลอาร์เตต้าก็เริ่ม เข้าใจลูกทีมนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ลีดยูไนเต็ดนะครับ ก็ผลงาน นัดล่าสุดเสมอวูฟนะครับ หนึ่งหนึ่ง ผลงานเขาค่อนข้างอยู่ประมาณกลางๆนะครับ ส่วนในลีกนะครับ ลีดยังชนะเพียงหนึ่งนัดนะครับ สกอร์ได้เพียงแปดเสียถึงสิบหกนะครับ ส่วนอาร์เซนอลนะครับได้สิบสามครับ ได้สิบนะครับ เสียสิบสามนะครับ ก็ผลงานก็ พอๆกันนะครับ แต่วันนี้เรทราคาผม ชอบเรทราคานะครับ เป็นราคาสามจังหวะนะครับ เพื่อนๆที่เล่นราคาครึ่งควบลูกนะครับ ถือว่าสวยนะครับ มีลุ้นกินครึ่งกับกินเต็มนะครับ ก็คือผู้เปิดราคาไหลไปที่ลูกหนึ่งเพื่อแบบว่าถ้าอาร์เซนอลยิงลูกหนึ่งเขาก็เจ้านะครับ ดังนั้นนะครับวันนี้ผมฟันธงให้อยู่ ต่อ อาร์เซนอลนะครับครึ่งควบลูกนะครับ กดตอนนี้ราคาเบี้ยจะอยู่ประมาณ ศูนย์จุดแปด นะครับก็ มีแนวโน้มผู้เปิดราคาจะไหลไปหนึ่งลูก น้ำน่าจะ น้ำน่าจะเหลือน้อยนะครับหนึ่งลูก ดังนั้นนะครับคู่กิจกรรมวันนี้ผมฟันธงอยู่อาร์เซนอลนะครับ ราคาครึ่งควบลูกนะครับ เดี๋ยวไปพบกับคลิป สกอร์สูงกันนะครับยังไงก็ฝากติดตามผลงานบอลบอลสูงต่ำพารวยด้วยนะครับ